孩抱着一串鞭炮扔进屋内，随后便毫不犹豫的点燃。
เด็กหญิงถือประทัดหนึ่งชุดโยนเข้าไปในบ้าน จากนั้นก็จุดไฟอย่างไม่ลังเล
屋内的未婚夫和心机女瞬间被炸惨。
คู่มั่นชายและผู้หญิงไร้กาจในบ้านถูกระเบิดอย่างรุนแรงในทันที ช่วยด้วย
原来就在刚刚，未婚夫留学三年，终于归，
ที่แท้คู่มั่นชายเพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี้ ที่แท้เพิ่งจะมีการมั่นหมายกันมาสามปี แต่เขากลับพาผู้หญิงอีกคนมาด้วย
可他身边竟还带着另一个女人。男人更是一见面就向女孩提出解除婚约。
ผู้ชายกลับพูดกับเด็กหญิงทันทีว่าให้ยกเลิกข้อตกลงการแต่งงาน เด็กหญิงที่ได้ยินคำนี้ทำเป็นไม่สนใจ
听闻此话的女孩假装没听见，拿起杯子出门给两人倒水，
หยิบแก้วแล้วออกไปเทน้ำให้ทั้งสองคน เพื่อปกปิดอารมณ์เศร้าของตัวเอง
以此来掩饰自己伤心的情绪。
他
เกิดอะไรขึ้น
这是怎么了？不会是想缠着你吧？
คงไม่อยากตามติดคุณใช่ไหม เธอเป็นแค่คนบ้านนอก
他就是个乡巴佬，给他点钱就打发了。
ให้เงินเธอสักหน่อยก็จบเรื่อง
你敢说他在你家待了三年，
คุณกล้าพูดเหรอ เธออยู่ที่บ้านคุณมาสามปี
你对他一点感情都没有过吗？
คุณไม่มีความรู้สึกกับเธอเลยไม่มีเลยใช่ไหม ไม่มีเลย
根本就没有。他这样，我怎么可能会喜欢
เธอเป็นแบบนี้ ฉันจะไปชอบเธอได้อย่างไร เธอแค่
他？他呀，只不过是我们家免费的劳动力。
เป็นแค่ แรงงานฟรีของบ้านเราเท่านั้น
这一刻，女孩才明白自己三年的勤俭持家，在男人眼中根本不值一提。
ในขณะนั้นสาวน้อยเพิ่งรู้ว่าตนเองประหยัดมาเป็นเวลาสามปี ในสายตาของผู้ชายมันแทบจะไม่มีค่าอะไรเลย
于是便准备去找渣男父母解除婚约。
ดังนั้นเธอจึงเตรียมตัวไปหาพ่อแม่ของผู้ชายเลวเพื่อยกเลิกข้อตกลงการแต่งงาน แต่พอเธอออกจากบ้านก็เห็นประทัดอยู่ข้างๆ
岂料刚一出门就看见了一旁的鞭炮，当即便拿起来点燃丢进了屋内。
เธอจึงหยิบมันขึ้นมาจุดไฟแล้วโยนเข้าไปในบ้าน
随后便一脸得意的去找渣男父母取消婚约。
หลังจากนั้นเธอก็ไปหาพ่อแม่อีกคนเพื่อยกเลิกข้อตกลงการแต่งงาน
而此时，一名双腿残疾的军人突然发现自己的轮椅向后挪动了一下，
ขณะนั้นทหารคนหนึ่งที่มีอาการพิการที่ขาได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เขาสังเกตเห็นว่าเก้าอี้ล้อของเขาเคลื่อนที่ถอยหลังไปเล็กน้อย
于是他赶忙呼喊同行的警卫。
ดังนั้นเขาจึงรีบเรียกตำรวจที่อยู่ด้วยกัน เสี่ยวเหอ ครับ เสี่ยวเหอ ครับ เสี่ยวเหอ เสี่ยวเหอ ครับแต่เก้าอี้ล้อก็ยังเลื่อนอย่างรวดเร็วไปกลางถนน
可轮椅还是快速滑到了马路中间，正巧与骑车的女孩撞在一起，瞬间两人双双倒地。
และบังเอิญชนเข้ากับสาวน้อยที่ขี่จักรยาน ในทันทีทั้งสองคนล้มลงพร้อมกัน
等女孩反应过来之后，一把推开男人，
เมื่อสาวน้อยฟื้นตัวจากความตกใจเธอก็ผลักผู้ชายออกไป
并怒斥他光天化日之下对自己耍流氓。
และด่าทอเขาว่าในที่สว่างแบบนี้เขากำลังจะเป็นคนเลว
男人望着围观群众想要解释，
ผู้ชายมองไปที่ฝูงชนที่มุงดูและต้องการอธิบาย แต่ผู้หญิงกลับไม่ให้โอกาสเขาเลย
可女孩根本不给他机会，挥着拳头警告他别再让自己遇见，随后便匆匆离开了这里。
ชูมือเตือนเขาไม่ให้เจอเธออีก จากนั้นก็รีบออกจากที่นี่ แต่ไม่รู้เลยว่าชายตรงหน้าจะ
却殊不知眼前的男人很快就会成为她的未婚夫。
กลายเป็นคู่มั่นของเธอในไม่ช้า
原来男人本和自己堂姐有婚约，
ที่แท้ชายคนนี้มีข้อตกลงการแต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องของเธอ แต่เมื่อชายคนนี้บาดเจ็บที่ขาในสนามรบเขากลับยอมตายดีกว่าที่จะแต่งงาน
可当堂姐得知男人在战场上失去双腿，却宁死不愿出嫁。
แต่เมื่อหล่อนได้ยินข่าวว่าผู้หญิงยกเลิกการมั่น
岂料当堂姐听说女孩退婚的消息后，竟将坏主意打到了女孩身上，想让女孩代替自己嫁给男人。
กลับคิดแผนร้ายใส่ผู้หญิง ต้องการให้ผู้หญิงแต่งงานกับชายแทนตัวเอง
你们在嘀咕啥呢？
พวกคุณกำลังพูดอะไรอยู่
哦，江堂，我去年相了个对象，人家家里三代功勋，英雄世家。
เออ เจียงถัง ปีที่แล้วฉัน ได้พบคนที่คบ ครอบครัวเขามีผลงานมาสามรุ่น เป็นตระกูลวีรบุรุษพอดีว่าคุณยกเลิกการมั่นกับตระกูลหู
刚好你跟胡家退婚，
ให้คุณเถอะ
让你。你不要就给我，
ถ้าคุณไม่เอาก็ให้ฉันเถอะ
我又不是捡垃圾的。
ฉันไม่ใช่คนเก็บขยะนะโอ้ย
哎呦，什么垃圾啊？
ขยะอะไรนะ สภาพของเขา
人家里的条件那是在十里八村都没有第二家吧。那既然这么好，江小娟咋不嫁呢？
นั่นอยู่ในสิบลี้แปดหมู่บ้านไม่มีบ้านไหนที่สองเลย ถ้าอย่างนั้นมันก็ดีขนาดนี้ เจียงเสี่ยวเจเวียนทำไมไม่แต่งงานล่ะ คนที่เสี่ยวเจเวียนคบอยู่ เมื่อสองวันที่แล้วตอนออกภารกิจได้รับบาดเจ็บ
哎，
ถึงแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บ
虽然说残疾了，但人品上哎都特别好。嗯，江堂呀，那小伙子
แต่เรื่องคุณธรรม ก็ยังดีมาก เจียงถัง หนุ่มคนนี้ แต่ฉัน
可是我千挑万选的，你要是嫁过去啊，
คัดเลือกมาอย่างดี ถ้าคุณแต่งงานไปนะ
真不亏。
คนก็ไม่ดีแล้ว
人都不好了，人品好有啥用？
คุณธรรมดีมีประโยชน์อะไรถ้าอย่างนั้นเจียงเสี่ยวเจเวียนไม่อยากแต่งงาน
那江小娟不想嫁就退婚呗。
ก็ยกเลิกการมั่นไปเถอะ พวกคุณอย่าคิดว่าฉันไม่รู้
你们别以为我不知道，你们不想退彩礼，又怕得罪了傅家找你们麻烦，
พวกคุณไม่อยากคืนของมั่น และยังกลัวจะทำให้ฟู่ครอบครัวไม่พอใจ จะมาหาเรื่องพวกคุณ
就让我顶着，
ก็ให้ฉันรับผิดชอบแทน
这不算走了吗？
นี่ไม่ใช่การวางแผนกับฉันเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ จริงๆไม่ใช่ ถ้าเป็นเช่นนั้น
既然如此，那你们自己解决。
ก็ให้พวกคุณจัดการเอง นี่
曹叔、婶儿，
ลุงเฉา ป้า
胡定安回来了，
หูติ้งอันกลับมาแล้ว ยังพาเมียน้อยมาด้วย
还带了个姘头。哎呦，你看我们
โอ้ ดูสิลูกชายของเรา ดอกไม้บานข้างนอก ปิดไม่อยู่เลย
姜糖，
เจียงถัง
不行，我看你跟他的婚事就算了。
ไม่ได้ฉันเห็นว่าคุณกับเขาเรื่องแต่งงาน ก็ปล่อยไปเถอะ
感情这事儿你们早就知道了，就瞒我一个人。
ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ พวกคุณรู้กันมาก่อนแล้ว ก็แค่หลอกฉันคนเดียว
这些年我在胡家的服装厂没少积累资源，
สามปีนี้ ฉันทำงานที่โรงงานเสื้อผ้าของตระกูลหู ไม่ได้น้อยในการสะสมทรัพยากร
要是我自己
ถ้าฉันเปิดโรงงานของตัวเอง แย่งคำสั่งซื้อจากตระกูลหูมาได้หมด ตระกูลหูเก่าก็รออยู่ ก็ไปกินลมตะวันตกเฉียงเหนือเถอะ แค่ ฉันต้องเก็บเงินทุนเริ่มต้นให้พอ
你们解决不了是吧？
พวกคุณแก้ปัญหาไม่ได้ใช่ไหม ถ้าพวกคุณให้หกพันหยวนจากตระกูลฟู่
如果你们把傅家的六千块钱彩礼给我当做嫁妆，
เป็นของมั่นให้ฉัน ถือเป็นสินสอดฉันจะพิจารณาดู
我就考虑考虑。你
คุณ คุณไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อแม่ฉัน
你又不是我妈妈亲生的，凭什么要给你嫁妆？
อะไรทำให้ต้องให้สินสอดกับคุณ เสี่ยวเจเวียน ให้หกพันหยวนกับเธอ ส่งตัวซวยนี้ ไปให้พ้น ไม่ขาดทุน หกพันหยวน ให้คุณ เฟรนช์ฟรายพูดถึงละคร เฟรนช์ฟรายพูดถึงละคร
明天给钱，
พรุ่งนี้จ่ายเงิน ออกเดินทางอีกหนึ่งเดือน
一个月现在。
ตอนนี้จ่ายเงิน ออกเดินทางพรุ่งนี้เช้า
哎，婶儿，你知道傅家怎么走吗？
อ้าวป้า คุณรู้ทางไปตระกูลฟู่ไหม เฟรนช์ฟรายพูดถึงละคร เฟรนช์ฟรายพูดถึงละคร
嗯，那走。
ไปทางนั้น
好，谢谢。
ขอบคุณครับค่ะ หนาวจัด ดูชาแล้วถาม
没
สามารถอยู่ในบ้านสองชั้นได้ บ้านฟูดูเหมือนจะไม่ธรรมดาจริงๆ ขอถามหน่อย
请问这里是傅恒江家吗？
ที่นี่คือบ้านฟูเหิงเจียงใช่ไหม
啊，我是恒江的妈妈。
ฉันคือแม่ของเหิงเจียง คุณคือ
你是江小娟？
เจียงเสี่ยวเจเวียน
哦，对，我就是江。
อ๋อใช่ ฉันคือเจียง
快快快！
เร็วๆโอ้ยเร็วหน่อย
哎呦，
เสี่ยวเจเวียน
这屋里坐，屋里坐。
นั่งในบ้านเถอะ
嗯，我记得
ฉันจำได้คุณดูขาวดีนะ
你挺白的呀。呃，
อืม
<laughs> 我晒黑了吗？
ฉันโดนแดดทำให้ผิวคล้ำขึ้น ยูเฉินถาม
这头发
ผมของคุณนี่
也变了。
ก็เปลี่ยนไปด้วย
哦，
เงา
散开还那样，
แยกออกแล้วยังเป็นแบบนั้น
编起来干活不碍事吗？
ถักให้เป็นทรง ทำงานไม่เป็นปัญหาหรอ
我听说恒江哥受伤了，身为未婚妻理应来照顾他。
ฉันได้ยินว่าเหิงเจียงพี่ชายบาดเจ็บ ในฐานะคู่มั่น ควรจะมาดูแลเขา เสี่ยวเจเวียน
小娟，你还真是。
คุณนี่จริงๆ
婶儿，
ป้า ฉันเปลี่ยนชื่อเป็นเจียงถังแล้ว
我改名叫江棠了。啥？名儿都改了？
เปลี่ยนชื่อหมดแล้ว
嗯。婶儿，
ป้า อ๋อไม่ใช่ แม่
妈，我怎么没看见恒江爹呢？恒江他
ทำไมฉันถึงไม่เห็นเหิงเจียงพี่ชายเลย เหิงเจียงเขา
还在单位医院，
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลของหน่วยงาน
暂时
ชั่วคราว กลับมาไม่ได้
回不来。
นั่นดีที่สุด
那最
ตั้งแต่เมื่อหกเดือนที่แล้ว เจอเหิงเจียงพี่ชาย ฉันคิดถึงเขาตลอด ใครจะคิดว่าเขาจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
嗯，江堂，
เจียงถัง
嗯，你别着急啊，别担心，
คุณอย่ารีบเลยนะ อย่ากังวล ฟู่เหิงเจียงเขา
恒江他
คนคงไม่มีอะไร
人肯定是没事儿，就是
ก็คือ ขาเขา แม่ ฟู่เหิงเจียงพี่ชายถึงแม้จะเป็นอัมพาต ฉันก็จะไม่ทิ้งเขา
江
เจียงถัง ฉัน
我还以为
ฉันยังคิดว่า บ้านคุณจะยกเลิกการมั่นเหรอ
妈，
แม่ ได้แต่งงานกับฟู่เหิงเจียงพี่ชาย
能嫁给横江哥是我的福气，我打死也不退婚。
เป็นโชคดีของฉัน ฉันจะไม่ยกเลิกการมั่นแม้จะตายแม่แม่สบายใจได้ต่อไป
妈，你放心，以后
ฉันจะหาเงินเลี้ยงครอบครัว
我来赚钱养家。哎，江堂，
เจียงถัง เธอเป็นเด็กที่เข้าใจจริงๆ
你真是个懂事的孩子。
แม่ แม่
我
แม่
妈，
แม่ ฟู่เหิงเจียงพี่ชายเป็นการแต่งงานครั้งที่สอง
这
นี่คือฟู่เหิงเจียง
战友
ลูกของเพื่อนทหาร
横江
ฟู่เหิงเจียง
死
หนีตายมาได้ แลกกับความสำเร็จอันดับหนึ่ง
他
พ่อของพวกเขาเพื่อช่วยฟู่เหิงเจียง เสียสละ ความสำเร็จอันดับหนึ่ง แต่ทั้งหมดนี้แลกมาด้วยชีวิต
这傅横江还真是
ฟู่เหิงเจียงคนนี้ก็เป็นผู้ชายที่แท้จริง ฟู่เหิงเจียงพูดว่าเขาต้องการรับเลี้ยงเด็กสองคนนี้ ดังนั้นฉันจึงพาพวกเขามาที่นี่ จะไม่ใช่เหรอ ฟู่เหิงเจียงบาดเจ็บไม่ใช่แค่ขา แต่เป็นแม่โดยไม่มีความเจ็บปวด ก็เป็นเรื่องดี และพวกเขาก็หยุดไม่ได้ ฉันเริ่มต้นธุรกิจเปิดโรงงาน ร่ำรวยขึ้นมาแล้ว
啊，江堂，
เจียงถัง เธออย่าคิดมากนะเด็กสองคนนี้
你别多心啊，这两个孩子真的不是横江的。
ไม่ใช่ลูกของเหิงเจียงจริงๆ
妈，
แม่ ถึงแม้เด็กสองคนนี้
就算这两个孩子是横江哥的，我也不嫌弃，
จะเป็นลูกของเหิงเจียง ฉันก็ไม่รังเกียจ ฉันแค่อยากอยู่กับเหิงเจียง
我只想跟横江哥好好的过日子。
ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เธอเป็นลูกสะใภ้ที่ดีของฉันจริงๆ
快到妈妈这来。
มาอยู่กับแม่เถอะ เข้า ชาเล่าเรื่อง หนาวพูด ทำไมเธอถึงกลัวฉันขนาดนี้
你这么怕我干啥？你们会把我妹妹卖掉的。
พวกเธอจะ ขายของฉัน เจ้าลูกกระต่ายน้อย
你个小兔崽子，在我家还不乖点，
อยู่บ้านฉันก็อย่าดื้อดึงนะ ระวัง
小心我当你的恶毒后妈！知道什么是恶毒后妈吗？
ฉันจะเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายของเธอ รู้ไหมว่าแม่เลี้ยงใจร้ายคืออะไร ก็คือแม่เลี้ยงของ
就是
cinderella และเจ้าหญิงหิมะ
公主的那种，
แบบนั้นแหละ โดยเฉพาะตีตูดเด็กแม่เลี้ยงที่ตีจนบวม
专门打小孩屁股的后妈。
แม่เลี้ยงใจร้ายให้แอปเปิลพิษ
恶毒后妈喂毒苹果啦！
นั่นมันสองหมื่นบาทนะ ชีวิตแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
过了你啊！
ป้าทำไมเป็นอะไร
好孩子，
เด็กดี นั่นเจียงถัง กล้าหลอกลวงลุงคุณสองหมื่นหยวน
两万块钱。
เจียงถัง เป็นบ้านของเรา ขอโทษคุณ แต่หมื่นหยวนนี้ มันไม่มากไปหน่อยเหรอ รู้สึกว่ามันมากนะ
嫌多呀。
หนาวพูดถึงมันฝรั่งทอด อ้าวคุณจิน
哎，金老板，您之前订的那批货，今天是不是交定金了？
สินค้าที่คุณสั่งไว้ก่อนหน้านี้ วันนี้จะจ่ายเงินมัดจำไหม ใช่แล้วนี่คือโรงงานของตระกูลหู แค่รู้จักคุณเจียงถัง อ้าวคุณจิน
哎，金老板，我们厂子今天出了一……
โรงงานของเราวันนี้ มีปัญหานิดหน่อย อย่าอย่าหมื่นหยวนนี้ ฉันจะให้ น้ำเสียงนี้ ฉันจะกลืนมันลงไปได้ยังไง ถาม มันฝรั่งทอดพูดถึง ป้า คุณนะ แค่คุณยืนยัน ว่าเป็นเจียงถังข่มขู่กรรโชกทรัพย์คุณสองหมื่นหยวน เธอน่ะ ก็จะติดคุกแล้ว นี่มันคนที่เคยไปต่างประเทศจริงๆ ระดับมันต่างกันจริงๆ ฉันจะให้เจียงถังรู้ ผลที่ตามมาจากการทำให้ฉันโกรธ ของไร้ค่า มันฝรั่งทอดพูดถึง มันฝรั่งทอดพูดถึง
横江消息回来，说他快回来了，
ฟู่เหิงเจียงส่งข่าวกลับมา บอกว่าเขากำลังจะกลับมา ให้ฉันพาพี่ชาย
让我把哥哥送到这边学校，
ไปที่โรงเรียนฝั่งนี้
到时候
ถึงตอนนั้น เธอช่วยแม่หน่อย
你帮妈看着点。
ดูแลย่าหน่อย
行，放心吧，妈。
ได้ สบายใจเถอะแม่
哎，
ไม่ได้ เธอจะใช้โอกาสนี้ขายน้องสาวของฉัน
你呀，你这孩子，姜糖是好人，他是吓唬
ลูกคนนี้ เจียงถังเป็นคนดี เธอกำลังขู่เธออยู่
啊。你你真的是好人吗？
เธอ เธอเป็นคนดีจริงๆเหรอ เอกสารบอกว่าเป็นเรื่องจริง ใครคือเจียงถัง ฉันคือ พวกคุณ
你们有什么事儿吗？
มีอะไรหรือเปล่า เราได้รับการแจ้งความ ว่าคุณเกี่ยวข้องกับการข่มขู่กรรโชกทรัพย์ รบกวนคุณไปกับเราเถอะ ตำรวจครับ มีอะไรที่ไม่สามารถพูดที่บ้านได้ ยังต้องไปที่สถานีตำรวจอีก เธอ เธอเป็นคนเลว
你是坏人！
ไม่เป็นไรแม่ อาจจะเป็นเงินเดือนของฉันก่อนหน้านี้
可能是之前我的工资有点误会，
มีความเข้าใจผิดนิดหน่อย
我去去就回。
ฉันไปแล้วจะกลับมา ก็คือเธอข่มขู่กรรโชกทรัพย์จากบ้านฉันสองหมื่นบาท เจียงถัง เธอจะต้องนั่งในคุกนี้ ฮูดาฮวาบอกว่าเธอข่มขู่กรรโชกทรัพย์จากบ้านเธอสองหมื่นบาท จริงเหรอ แน่นอนว่าเป็นเรื่องโกหก เธอพูดมั่ว เธอพูดมั่ว ตำรวจครับ ลูกชายของเขากลับมาจากต่างประเทศ จะยกเลิกการมั่นกับฉัน แต่ฉันทำงานที่โรงงานของเธอ
干了三年的活，
ทำงานมาสามปีแล้ว นั่นคือเงินเดือนของฉัน
那可是我的工资。
เธอพูดเรื่องไร้สาระ บ้านไหนจ่ายเงินเดือนเยอะขนาดนั้น เธอมีหลักฐานไหม สหาย เธอกำลังทำอะไรอยู่ ฉันมีหลักฐาน โชคดีที่ฉันระมัดระวังไว้ตั้งแต่แรก ให้เฉาเกินเซิงเขียนใบรับรองให้ฉัน เงินนั้นเป็นของพวกเขา ตอนนี้กลับอยากเปลี่ยนใจ ยังอยากกลับมาเล่นงานฉันอีก เจียงถัง เธอนี่มันคนชั่วจริงๆ เธอพูดอะไรไม่รู้เรื่อง เธอกำลังทำอะไร เธอคิดว่านี่คือที่ไหน เธอไปทำอะไรอีก ไปห้องน้ำ ผู้ทีม เอกสารการรับเลี้ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอดูสิ เพื่อนร่วมรบ กรุณาอย่ากังวล ฉันจะดูแลเด็กๆอย่างดี สหายตำรวจ นั่นแหละเขาเป็นคนเจ้าชู้ หายไป คนเจ้าชู้ เข้าไป ผู้ทีม ฉัน ฉันขอไปห้องน้ำก่อน เดี๋ยวกลับมา ในที่สว่าง กล้าจับจริงๆ ก้นของผู้หญิง เป็นเธอเหรอ เธอพูดอะไร ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนเจ้าชู้ ยังเป็นคนทำผิดซ้ำซากอีก คราวนี้ยอมรับผิดแล้วใช่ไหม ขอให้เธอปรับปรุงตัวให้ดีนะ ฉัน ฉันไม่มี
还没有，
ทั้งหมดพิการหมดแล้ว ยังไม่เลิกความคิดชั่วร้าย ถ้าคุณยังกลั่นแกล้งผู้หญิงอีก ระวังนะฉันจะทำให้มือคุณหักด้วย เกิดอะไรขึ้นฟู่ทีม ห้องน้ำของคุณนี่ มาที่นี่ได้ถูกเวลาจริงๆ ไคเซน ไปกันเถอะ ไม่ดีแล้ว มีคนจะกระโดดตึกแล้ว เฟรนช์ฟรายพูดถึงละคร ฉันทำตัวให้บริสุทธิ์
白白做人，
ทำงานอย่างซื่อสัตย์
分分做事。
นั่นคือหูดาฮาวา กลับมานินทาฉันว่าข่มขู่กรรโชกทรัพย์ ฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไร ถ้าฉันตายก็ช่างมันเถอะ ทุกอย่างถูกตรวจสอบชัดเจนแล้ว เราจะช่วยคุณชี้แจง คุณลงมาก่อน สาวคนนี้อายุน้อยมาก คงไม่คิดสั้นจริงๆหรอกนะ เธอไม่ทำแบบนั้นหรอก ถ้าต้องการความช่วยเหลือในภายหลัง คุณช่วยตำรวจหน่อยได้ไหม ดี เรื่องดีไม่ออกไปไหน เรื่องร้ายแพร่กระจายไปไกล ฉันเป็นสาวโสด
我大闺女，
ฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไร จะเป็นไปได้ไหม คุณจะตีฆ้องร้องป่าว ประกาศให้โลกรู้หรือ ดี ไม่มีปัญหา คุณลงมาก่อน เรื่องตีฆ้องร้องป่าว เราจะช่วยคุณจัดการก่อน เรายังจะให้หูดาฮาวา ขอโทษคุณอย่างเป็นทางการ ขจัดผลกระทบ จริงๆ คนดีพูดคำเดียว แต่ถ้าฉันไม่เชื่อ เธอจะตอบรับ สหายหูดาวา ฉันขอเตือนคุณอย่างจริงจัง ใส่ร้ายป้ายสี ก็เป็นอาชญากรรมอย่างหนึ่ง ถ้าคุณยังไม่ขอโทษอีก จะต้องดำเนินการกับคุณ ทำการควบคุมตัวทางปกครอง ฉัน อะไรทำให้คุณคิดแบบนั้น แม่ คุณพูดน้อยลงหน่อยเถอะ คุณจริงๆเหรอ อยากถูกควบคุมตัวเหรอ ได้ ฉันตกลง จาง ขอบคุณท่านผู้พิพากษา ฟู่ทีม คุณช่างทำนายได้แม่นยำจริงๆ สาวคนนั้นได้มั่นกับคนอื่นเป็นเวลาสามปี ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ให้คนอื่นยกเลิก ได้ยินว่าเธอเรียกร้องค่าชดเชยจากเขา แม่สามีของเขาไม่พอใจ จึงตั้งใจมาร้องเรียนเธอ ข่มขู่กรรโชกทรัพย์ สหายเจียงถัง จริงๆก็ไม่เลว เจียงถังกลับมาแล้ว เจียงถังไม่เป็นไรใช่ไหม แม่ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ ดีมาก หัวหน้าของเหิงเจียมาแล้ว มา ทักทายกันหน่อย
领导好，
สวัสดีครับค่ะท่านผู้นำ
我是江棠，是傅恒江同志的媳妇儿。
ฉันคือเจียงถังเป็นภรรยาของสหายฟู่เหิงเจียง
子朗同志，
เจียงถังเนาะเรื่องของคุณแม่ของคุณบอกฉันแล้ว
你的事情你妈妈已经告诉我了。你不仅心地善良，
คุณไม่เพียงแต่ใจดีแต่ยังสามารถอดทนทำงานหนักเป็นคนที่น่าทึ่ง
还能吃苦耐劳，是个了不起的好姑娘。
สาวดีจริงๆใช่เราฟู่เหิงเจียง
我们傅恒江同志也是个好同志，
ก็เป็นคนดีเช่นกันพวกคุณสองคนเข้ากันดีนะ
你们俩很般配。
<laughs> 谢谢领导的夸奖，
ขอบคุณสำหรับคำชมจากผู้นำ
我以后保证跟傅恒江同志把日子过好。
ฉันในอนาคต รับรองว่าจะอยู่กับฟู่เหิงเจียงใช้ชีวิตให้ดี
好，
ดี
好，
ดี
首长，傅恒江同志收到了。
ผู้บังคับบัญชา รถของฟู่เหิงเจียงมาถึงแล้ว เฟรนช์ฟรายพูดถึงละครเฟรนช์ฟรายพูดถึงละคร เฟรนช์ฟรายพูดถึงละครเฟรนช์ฟรายพูดถึงละครเฟรนช์ฟรายพูดถึงละคร
你的感觉像春天，七月的经典，美丽的句点。嗯，你的眉目之间锁着我的爱恋，你的唇齿之间留着我的。是你，
ผู้นำ
您坐，您坐。
ท่านนั่ง
那个摸女
คนที่ลวนลามผู้หญิงคนนั้น
就是傅恒江。
ก็คือฟู่เหิงเจียง เธอไม่ใช่คนที่มั่นกับคนอื่นมาสามปีเหรอเธอไม่ใช่เจียงเสี่ยวเจวียนเลย
怎么回事？
เกิดอะไรขึ้น
你们俩？
พวกคุณสองคน
妈，
แม่
我昨天刚见
ฉันเพิ่งเจอเธอเมื่อวานนี้
在派出所。
ที่สถานีตำรวจ
昨天在派出所那个人就是恒江哥呀！哎呀，我都没认出来。哎，你昨天为什么要去摸？摸啥？
เมื่อวาน คนที่สถานีตำรวจนั่น ก็คือพี่เหิงเจียงนั่นแหละ ฉันยังไม่รู้เลย ทำไมคุณถึงไปลวนลามเมื่อวานนี้ ทำอะไรอยู่
啊？你们俩有什么事瞒着我？
พวกคุณสองคนมีเรื่องอะไรปิดบังฉันอยู่หรือเปล่า
没有。
ไม่มี
哎呦，恒江哥，你咋都伤成这样了？要是不想让你
พี่เหิงเจียง ทำไมคุณถึงบาดเจ็บขนาดนี้ ถ้าไม่อยากให้คุณเรื่องที่ทำตัวไม่ดีทุกคนรู้กันดีเรื่องของเราสองคนเดี๋ยวค่อยพูดกัน
嗯，江棠，
เจียงถัง
你也别太难过了，
คุณก็อย่าเสียใจมากเกินไปนะโชคดีที่เหิงเจียงเขาไม่มีอะไรอย่าเสียใจเลยใ
幸亏恒江哥人没事。
是啊是啊，
ช่แล้วใช่แล้ว
我就不打扰你们一家人团聚，
ฉันก็แค่ ไม่รบกวนพวกคุณ ครอบครัวได้รวมตัวกันแล้ว
先告辞。
ฉันขอตัวก่อนนะหัวหน้า
领导，留下来吃个便饭吧。
อยู่ทานข้าวง่ายๆกันเถอะไม่เป็นไรในอนาคต
还有
ยังมีโอกาส
谢谢领导送恒江哥回来，我一定会把他照顾好，
ขอบคุณหัวหน้าครับ ส่งพี่เหิงเจียงกลับฉันจะดูแลเขาให้ดีแน่นอนกรุณาไว้วางใจเถอะเฟรนช์ฟรายพูดถึงละครดูอยู่เก่าสหายเจียงถัง
请你放心。
你太客气了，
คุณเกรงใจเกินไปแล้วความเหนื่อยยากของคุณ
你的辛苦我们
พวกเราทุกคนเห็นแล้ว
放心，
สบายใจเถอะ
我们是不会亏待你。
พวกเราเป็น จะไม่ทำให้ฮีโร่ต้องขาดทุน เหิงเจียง แม่บอกคุณว่า เจียงถัง ตอนที่เพิ่งมาที่บ้านเรา แม่ตกใจมาก รู้สึกว่าทำไมเธอถึงไม่เหมือนเดิมเลยล่ะ ต่อมา เธอบอกฉันว่า วัง เธอช่วยงานที่บ้าน ผิวคล้ำ ฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอสงสัยใช่ไหม ทำไมแม่ถึงเรียกเธอว่าเจียงถัง เจียงถังเป็นชื่อเล่นของเธอ เรียกแล้วรู้สึกใกล้ชิด ต่อไป เธอก็เรียกแบบนี้ด้วย ตงพูดว่า แม่ เธอไม่ใช่เจียงเลย ฟู่เหิงเจียง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะดูแลเธอ เธอไม่ต้องกังวล ฉันจะทำให้เธอ สบายสบาย สหายฟู่เหิงเจียง ให้ฉันดูแลเธอดีกว่า ป้า ฉันได้ยินมาว่าสหายฟู่เหิงเจียงออกจากโรงพยาบาลแล้ว ฉันไม่สบายใจ เลยมาดูหน่อย ก็ไม่ได้บอกท่านล่วงหน้า ไม่ต้องเกรงใจนะเสี่ยวหลี่ มามานั่งเถอะ รอสักครู่ ขอโทษที่รบกวนค่ะ กับฉันไม่ต้องเกรงใจหรอก สามีของเธอ คือคนที่ช่วยฟู่เหิงเจียง เพื่อนร่วมรบที่เสียชีวิต ซุยผิง ซุยผิง ดื่มชา ขอบคุณป้า ฟู่เหิงเจียง ฉันพาเธอไปดู บ้านใหม่ของเราสองคน บ้านใหม่อยู่ชั้นสอง อยู่ชั้นสองนี่เอง อย่ามองว่าฉันผอม ฉันมีแรงมากเลยนะ ฉันสามารถแบกคุณขึ้นไปได้ ท่านนี้คือ ฉันได้ยินมาว่าท่านเหิงเจียง แต่ท่านมีคู่มั่นอยู่ ท่านนี้ ลืมแนะนำให้คุณรู้จัก เป็นลูกสะใภ้ของฉัน และยังเป็นภรรยาของเหิงเจียงด้วย ขาของท่านเหิงเจียง จริงๆแล้วไม่เหมาะที่จะขึ้นชั้นสอง แล้วขาของเขาล่ะ ก็ต้องการคนที่มีความเชี่ยวชาญมาดูแล เขาเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ตลอดระยะเวลาครึ่งเดือนที่ผ่านมา ฉันได้เรียนรู้จากหมอมา ฉันมีประสบการณ์ในการดูแลค่อนข้างมาก เจียงถัง ก่อนหน้านี้ที่โรงพยาบาลเขต ทำงานเป็นพยาบาล ดูแลผู้ป่วย น่าจะมีประสบการณ์มาก เสี่ยวหลี่ งั้นคุณนั่งรอก่อน ฉันจะไปทำอาหารที่ครัว ป้า ให้ฉันทำเถอะ ฉันทำพวกนี้บ่อยที่บ้าน อาหารของท่านเหิงเจียง ต้องการคนที่มีความเชี่ยวชาญมาดูแล ฉันมีประสบการณ์มากกว่า จะให้แขกทำอาหารได้ยังไงกัน เจียงถัง คุณอย่าทำตัวเกรงใจเลย ฉันก็ไม่ถือว่าเป็นแขกอะไร ครอบครัวของเหิงเจียง ดูแลลูกสองคนของฉัน ไม่ต้องพูดถึงการทำอาหารมื้อเดียวเลย แค่ทำอาหารตลอดชีวิตเพื่อชดเชย ฉันก็ต้องทำอยู่แล้ว เสี่ยวหลี่อย่าทำแบบนี้เลย
我现在
ตอนนี้ฉัน ก็ทำได้แค่นี้เพื่อชดเชยพวกคุณแล้วดูเหมือนว่าฟู่เหิงเจียงคนนี้สถานะภรรยานี่ก็ดูจะเป็นที่ต้องการมากฉันยากลำบากมากยืนหยัดอยู่ที่นี่แม่สามีกับลูกสะใภ้เข้ากันได้ดีเป็นแม่แบบไม่มีความเจ็บปวดฉันไม่ยอมให้แบบนั้นหรอก
也只能做这些回报你。
เฟรนช์ฟรายพูดถึงละครตรงพูด รอน คุณรีบปล่อยฉันลงเถอะ ฉันไม่ได้เป็นอัมพาตยังไม่ต้องให้คนอื่นอุ้มไป เก้าอี้ล้อเลื่อนนี้มีล้อ
往前抬一下就起来了。
ยกขึ้นไปข้างหน้าอีกนิดก็ลุกขึ้นได้
哦，
ฉันนี่ไม่ใช่เห็นเหิงเจียงพี่ชายหรือยังฉันมีแรงทั้งหมดในร่างกายออกมาแล้ว
我这不是看到横江哥了吗？我浑身的力气都出来了。
คุณนี่แรงจริงๆ เหิงเจียงคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมน้องสะใภ้ฉันไม่เป็นอะไร ตงพูด เสี่ยวฟงคิดถึงแม่หรือเปล่า คุณเป็นอะไรไปนะแม่มาแล้วทำไมไม่เรียกคนอื่นล่ะแม่กอด พี่เหิงเจียงดูสิย่าของเราน่ารักไหม เพิ่งผ่านไปไม่นานก็ยอมให้คนอื่นเป็นแม่แล้วจริงๆด้วยไม่ใช่ลูกแท้ๆก็เลี้ยงไม่เชื่องหมาป่าตาขาว ที่แท้เสี่ยวฟงกับย่าไม่ใช่ลูกแท้ของป้าหลี่ เด็กสองคนนั้น
也是她丈夫
ก็เป็นลูกของสามีเธอที่เธอรับเลี้ยงด้วยใจดี
好心领养的。唉，可没想到她丈夫牺牲了，她亲生的
แต่ไม่คาดคิด สามีเธอก็เสียชีวิต ลูกแท้ของเธอ ยังไม่ถึงหนึ่งขวบ
还不满一岁。
บ้านเกิดของเธอเฟรนช์ฟรายบอกว่าบ้านเกิดนี้ยังบังคับให้เธอแต่งงานใหม่ เธอก็เป็นคนที่โชคร้ายจริงๆ
是。
มามามากินข้าวกันเถอะ ป้า
哎，
เจียงถังช่วงเวลานี้ลำบากสำหรับพวกคุณดูแลเสี่ยวฟงและย่าควรทำอยู่แล้วป้าสะใภ้คุณเกินไปแล้วเด็กสองคนนี้น่ารักมากเจียงถังคุณกินให้มากหน่อยช่วงนี้พี่เหิงเจียงไม่อยู่ช่วงนี้ลำบากสำหรับคุณแล้วกินเถอะ แม่เราคือครอบครัวเดียวกัน
咱都是一家人，
ทำไมคุณถึงสุภาพกับฉันขนาดนี้ขอแค่เพื่อฟู่เหิงเจียงไม่ต้องพูดถึงเด็กสองคน
你跟我那么客气干什么？既然是为了横江哥，别说俩小子，就算再来俩，
ถึงจะมีอีกสองคนฉันก็สามารถดูแลได้
我都能照顾得妥妥帖帖。
ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี ฟู่เหิงเจียง
恒江哥，
ถ้าคุณมีความคิดเห็นอะไรในอนาคตก็แค่บอกมาเถอะ
你以后要是有什么意见，你就尽管的提出来，我都能虚心接受。
ฉันยินดีรับฟังทุกอย่าง ถ้าฉันมีความคิดเห็นจริงๆ
我要真有意见，
คุณสามารถรับฟังได้จริงๆเหรอ
那
ฤดูหนาว
好，
ดี
那我就直说。
งั้นฉันจะพูดตรงๆเลย คุณ
你什么你？
คุณพูดอะไร
你还真提意见呀？
คุณยังกล้าพูดความคิดเห็นอีกนะ ช่วงนี้เจียงถังทำเพื่อคุณ
这段时间江堂为了你付出多少，你不知道吗？
เสียสละไปเท่าไหร่ คุณไม่รู้เหรอ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
还什么都没说呢。
ฟู่เหิงเจียง
洪江哥，你说只要是你不喜欢的，我都
คุณพูดสิ ขอแค่เป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบ ฉันจะเปลี่ยนให้หมด ดูเจียงถังสิ
瞧瞧人家姜糖，这样的媳妇儿，你打着灯笼都找不到。
เมียแบบนี้ คุณจะหาด้วยโคมไฟ ก็หาไม่ได้
哎，恒江同志，
สหายฟู่เหิงเจียง
你是不是想吃饭呀？你的手不方便，来，我喂你。
คุณอยากกินข้าวไหม มือคุณไม่สะดวก มาเถอะ ฉันจะป้อนคุณไม่ต้องหรอก
哎，不用，还是我来吧。啊，瞧我的记性，
ให้ฉันทำเถอะ ดูความจำของฉันสิ สหายเจียงถังเป็นพยาบาล
姜糖同志是护士，照顾人肯定行，
ดูแลคนต้องทำได้แน่นอน
我就不瞎操心了。
ฉันจะไม่กังวลมากเกินไปแล้ว ฟู่เหิงเจียง
恒江哥啊！哎呀，怎么这么不小心？
ทำไมถึงไม่ระมัดระวังขนาดนี้ อย่าให้มันเข้าหลอดลมเลย
给呛到气管里了。
ฟู่เหิงเจียง
恒江哥，
น้องสะใภ้ฉันไม่เป็นไรแค่เขียนบันทึกไว้ เฟรนช์ฟรายบอกว่าเรื่องมันหนักหนา เธอกินข้าวเถอะ ดูสิฉันใจร้อนขนาดไหน
瞧我心急的，
ฉันจะไม่กังวลแล้ว
我就不操心了。
เธอเคยเป็นพยาบาลหรือเปล่า
我当没当过护士啊，
มือใหญ่เท้าใหญ่
粗手粗脚。
恒江哥，
ฟู่เหิงเจียง เธอสามารถตั้งคำถามเกี่ยวกับคุณธรรมของฉันได้
你可以质疑我的人品，
แต่ไม่สามารถตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นมืออาชีพของฉัน
但是不能质疑我的职业素养。
เจียงถังเป็นเธอที่ป้อนข้าวคำใหญ่เกินไป
姜糖同志，是你喂饭喂的太大口了。嫂子，我知道喂牙呀不能喂太多，因为会噎着。
น้องสะใภ้ ฉันรู้ป้อนนมให้เด็กไม่ควรป้อนมากเกินไป เพราะจะทำให้สำลักแต่ฟู่เหิงเจียงเป็นผู้ใหญ่
可恒江哥是大人，还是个男人，
ยังเป็นผู้ชายด้วย ป้อนน้อยเกินไป
喂太少
ยังไม่พอให้เขาแค่ยัดฟัน
都不够他塞牙缝的。
ฟันของฉันไม่ได้ห่างขนาดนั้น ฟู่เหิงเจียง
恒江哥，人家都说吃啥补啥，你管减肉。
เขาบอกว่ากินอะไรเสริมอะไรเธอกินเนื้อให้มากหน่อย เจียงถังหมอก็บอกว่า
姜糖同志，医生都说是荤素搭配，
ควรกินทั้งเนื้อและผัก ตอนที่เธอเป็นพยาบาลไม่รู้เรื่องพวกนี้
你当护士的时候不知道这些？哦，嗨，
หรือจะบอกว่าหมอไม่สามารถรักษาตัวเองได้เหรอ
要不说医者不能自医嘛，
ฉันไม่ใช่เห็นฟู่เหิงเจียงหรอกเหรอ
我这不是见着了恒江哥，
ไม่สนใจสาขาไหนทั้งนั้นแค่ต้องการให้เขากินของดีๆมากขึ้น
啥专业都拍脑后了，就想让他多吃点。嗯，
เฟรนช์ฟรายพูดถึงละครเสี่ยวหลี
呃，小鸟，
พวกเขาสองคนไม่ได้เจอกันนานมากแล้วเล่นกันไปมาอยู่นะ
他们两个好长时间没见面了，互相闹着玩呢。啊，
กินเถอะกินเถอะ
吃吧吃吧。
เป็นฉันที่กังวลเกินไป
是我瞎操心了。 <laughs> 小峰，
มาเร็วๆกินข้าวกันเถอะ
快过来吃饭。我
ฉัน
我去看看孩子啊。
ฉันจะไปดูเด็กๆนะ
哎，好。
ดี เฟรนช์ฟรายพูดถึงละคร เฟรนช์ฟรายพูดถึงละคร เธอเป็นภรรยาทหารที่น่าทึ่งจริงๆ
她真是个了不起的军嫂。
ภรรยาทหารไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ เฟรนช์ฟรายพูดถึงละคร เฟรนช์ฟรายพูดถึงละคร ฟู่เหิงเจียง
恒江哥，
หัวหน้าของคุณได้ตรวจสอบด้วยตัวเองแล้ว
你的领导亲自验证过，说我是个吃苦耐劳的好同志。
บอกว่าฉันเป็นคน เพื่อนที่ทำงานหนักและอดทน
我当军嫂
ฉันเป็นภรรยาทหาร
只会比别人强，不会比别人差。
จะต้องดีกว่าคนอื่นเท่านั้น คนมักพูดกันดีตอนพูด พอเรื่องมาถึงตัวเอง ก็จะไม่คิดแบบนั้น
恒江哥说的对，
ฟู่เหิงเจียงพูดถูก คนจำนวนมากก็เป็นแบบนั้น
好多人都是说的比做的好，
พูดดีกว่าทำ มีแค่ฉัน
只有我
ทำดีกว่าพูด
做的比说的好。
ไม่เชื่อก็ถามแม่ดูสิ
不信你问妈妈，你说
คุณพูดว่า
我是啥样的人？
ฉันเป็นคนแบบไหน ฉันพูดด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดี
我摸着良心说，
เจียงถังเด็กคนนี้
江鹏这孩子做事
ทำงานไม่มีที่ติ
没得挑。嗯，恒江哥，你听到了吗？
ฟู่เหิงเจียงคุณได้ยินไหม
咱们的话还能有假？
คำพูดของแม่เราจะมีโกหกได้ยังไง แม่เรา